พ่อศรรามโพสต์โมเมนต์น่ารักน้องวีจิอ้อนคุณย่า เป็นอีกหนึ่งครอบครัวคนบันเทิงที่หลายคนชื่นชอบมากเลยล่ะค่ะสำหรับครอบครัวของพระเอกหนุ่มศรรามเทพพิทักษ์เพราะมีโมเมนต์ความน่ารักอบอุ่นออกมาให้ได้ติดตามกันตลอด ซึ่งต้องบอกเลยว่าลูกสาวอย่างน้องวีจินั้นก็เป็นขวัญใจของแฟนๆเลย เพราะว่ายิ่งโตก็ยิ่งน่ารักน่าเอ็นดู แถมยังอ้อนเก่งด้วยล่ะค่ะ พอล่าสุดพ่อศรรามก็ได้ออกมาโพสต์คลิปตอนที่คุณย่ากำลังทานข้าวพอน้องวีจิเข้าไปป้อน เดี๋ยวซบเดี๋ยวนวดเดี๋ยวหอมจนคุณย่าหลงไปหมด เอาเป็นว่าจะเป็นยังไงนั้นไปชมกันเลยดีกว่าค่ะ งานนี้พ่อศรรามก็ได้ออกมาโพสต์คลิปตอนที่น้องวีจิกำลังอ้อนคุณย่าในแคปชั่นว่า อ้อนคุณย่า แฮชแท็กตั้งใจทำงานดูแลแม่เลี้ยงลูกให้ดี แฮชแท็กซามูไรพ่อลูกอ่อน แฮชแท็กติดดินแต่บินได้ แฮชแท็กสองกายหัวใจเดียว แฮชแท็ก เอส ที วี จี แฮชแท็ก เซฟ วี จี แอทศรรามแฟนคลับ ทำชาวเน็ตเข้ามาคอมเมนต์สนั่นเลยว่า อ้อนคุณย่าน่ารักมากเลยค่ะ ดวงใจของพ่อ อ้อนคุณย่าน่ารักสุดๆสาวน้อย น่ารักมากเลยค่ะ ทั้งคุณย่าและคุณหลาน น่ารักจังค่ะ น่ารัก คุณย่าคุณหลาน น่ารักค่ะ น่ารักมากๆค่ะหนูวีจิ อ้อนคุณย่า วีจิคนสวย อ้อนคุณย่าจุ๊บแขนคุณย่าด้วย น่ารักน่าเอ็นดูมากๆ ฟังรู้เรื่องแล้ว คุณศรรามหน้าเหมือนคุณย่า ส่วนหนูวีจิหน้าเหมือนคุณพ่อ กอดกอดกอด น่ารักจังค่ะ ทั้งคุณย่าและคุณหลานวีจิ เอ็นดูจังเลยค่ะ น่ารักจังสาวน้อยวีจิอ้อนคุณย่า เสียงหัวเราะของคุณย่ากำลังใจของคุณย่า วีจิสุดยอดค่ะ เรียกได้ว่าเป็นโมเมนต์ที่น่ารัก น่าเอ็นดูสุดๆเลยล่ะค่ะ แถมยังอ้อนเก่งมาก เห็นแบบนี้แล้วชื่นใจแทนคุณย่าเลยเนาะ เชื่อว่าหลานสาวอยู่ด้วยแบบนี้คุณย่าอารมณ์ดีทั้งนั้นแน่นอนเลยล่ะค่ะ และสำหรับน้องวีจินั้นก็พัฒนาการดีขึ้นตามลำดับค่ะ พอเริ่มสื่อสารและพูดจารู้เรื่องแล้ว เรียกได้ว่าสั่งให้ทำอะไรทำได้หมดแล้ว แฟนๆที่เป็นห่วงเรื่องพัฒนาการจะช้านั้นไม่ต้องห่วงเลย เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบครอบครัวนี้ก็สามารถติดตามได้ที่ Instagram ศรราม underscore เทพพิทักษ์กันได้เลย เพราะคุณพ่อนั้นมักจะออกมาอัปเดตรวมถึงโมเมนต์ความน่ารักของลูกสาวให้ได้ติดตามกันตลอดอยู่แล้ว